สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Artittaya Aokaun เป็นตัวแทนจากกลุ่มที่ หนึ่ง วันนี้จะมานำเสนอการแปรรูปสมุนไพรไทยที่สร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายค่ะ กลุ่มที่ หนึ่ง ได้ระดมความคิดกันและได้หัวข้อมาทั้งหมด สอง เรื่องนะคะ ได้แก่การทำผ้ามัดย้อมและการแปรรูปสมุนไพรไทยที่สร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย จากการปรึกษาหารือของสมาชิกในกลุ่ม ได้เลือกเรื่องการแปรรูปสมุนไพรไทยที่สร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย และสาเหตุที่ไม่เลือกหัวข้อผ้ามัดย้อมนั้นพบปัญหาดังนี้ค่ะ หัวข้อผ้ามัดย้อมนั้นพบว่าไม่มีวัสดุและสีจากธรรมชาติที่เพียงพอและคนในท้องถิ่น ไม่มีประสบการณ์และความรู้ในการจัดทำค่ะ คณะผู้จัดทำต้องการที่จะนำเสนอสิ่งที่ไม่มีอยู่ที่มีอยู่ในท้องถิ่น หรือในจังหวัดอุบลที่สามารถมองเห็นและจับต้องได้ จึงตัดหัวข้อผ้ามัดย้อมทิ้งค่ะ การแปรรูปสมุนไพรไทยที่สร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย พบว่าสมุนไพรที่เราต้องการมีอยู่ในท้องถิ่นในจังหวัดอุบลราชธานี และมีการปลูกกันเป็นหลักได้แก่บ้านใหม่สารภี ตำบลท่าช้าง อำเภอสว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานี และบ้านชุมชนราชธานีอโศก ตำบลคำน้ำแซบ อำเภอวารินชำราบค่ะ และสมาชิกในกลุ่มนะคะ ได้ตกลงเลือกหมู่บ้านชุมชนราชธานีอโศก ตำบลคำน้ำแซบ จังหวัดอุบลราชธานี เพราะเป็นหมู่บ้านที่มีวิถีชีวิตการทำอาชีพปลูกพืชผักสมุนไพรเป็นหลัก และคณะผู้จัดทำต้องการจะกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นให้ได้อย่างทั่วถึงค่ะ คณะผู้จัดทำต้องการแปรรูปขิง ข่า ตะไคร้ กระชาย หอมแดง และกระเทียม นำมาแปรรูปให้อยู่ในรูปแบบของชาชงค่ะ ซึ่งสมุนไพรเหล่านี้นะคะ เป็นสมุนไพรที่เพิ่มภูมิต้านทานให้แก่ร่างกายนะคะ แล้วก็ยังเข้ากับสถานการณ์ทุกวันนี้นะคะ ซึ่งทุกวันนี้ได้มีการระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ การสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายจึงเป็นสิ่งสำคัญค่ะ สำหรับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เราจะแบ่งเป็น สาม ผลิตภัณฑ์นะคะ ผลิตภัณฑ์แรกนะคะ เราจะแปรรูปขิงให้อยู่ในรูปแบบของชา ที่นำไปอบและหั่นเป็นเต๋านะคะ เมื่อเราต้องการที่จะชงชาขิงกิน เราก็นำขิงที่เราทำมาในบรรจุภัณฑ์นะคะ นำมาใส่กับน้ำร้อนแล้วก็สามารถกินได้เลยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการแปรรูปกระชายให้อยู่ในรูปชาที่เป็นผงละเอียดนะคะ และที่เป็น signature ของกลุ่มเรานะคะ ก็คือการแปรรูปสมุนไพรรวมทั้งหมดนะคะ คือการนำเอาสมุนไพรทั้งหมดที่เรากล่าวถึงนะคะ นำมาทำเป็นชาค่ะ และชื่อผลิตภัณฑ์ของเรานะคะคือ สมุนไพรไทย วงเล็บชาชงและขิงอบแห้งค่ะ ตัวอย่างแรกด้านซ้ายมือนะคะ เป็นตัวอย่างการแปรรูปกระชายและสมุนไพรรวมให้อยู่ในชาที่เป็นผงละเอียดนะคะ ก็คือนำชามาตากแดด อบให้แห้งและบดให้ละเอียดนะคะ แล้วก็นำมาใส่ซองชา แล้วก็เพื่อให้ง่ายต่อการชงดื่มนะคะ แล้วตัวอย่างด้านขวานะคะ เป็นตัวอย่างการแปรรูปขิงให้อยู่ในรูปของชาที่หั่นเป็นเต๋าค่ะ และนี่คือตัวอย่างผลิตภัณฑ์ที่เราระดมความคิดและออกแบบช่วยกันนะคะ อันนี้ก็คือสมุนไพรไทยขิงอบแห้งนะคะ เราจะทำเป็นซองรักโลกก็คือเป็นบรรจุภัณฑ์ที่เป็นกระดาษสีน้ำตาลนะคะ เป็นกระดาษรีไซเคิลแล้วด้านในจะทำเป็นถุงซิปล็อกและใส่ขิงลงไปในนั้นค่ะ และนี่เป็นตัวอย่างผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยที่เป็นชาชงหรือเป็น signature ของเรานะคะ คือการเอาสมุนไพรทั้งหมดนะคะมาบดละเอียดแล้วรวมกันในถุงชาที่เป็นถุงชาเล็กๆนะคะ ทำให้ง่ายต่อการชงนะคะ และสุดท้ายนะคะ เป็นตัวอย่างสมุนไพรไทยชาชงที่เป็นกระชายขาวนะคะ เราจะนำกระชายขาวที่เราบดละเอียดหรือว่าผ่านกระบวนขั้นตอนนี้นะคะ มาบรรจุลงในซองเล็กๆที่คล้ายๆซองน้ำตาลนะคะ แล้วก็คิดว่าปริมาณที่ใช้ในแต่ละซองก็จะประมาณสองกรัมนะคะ เพื่อให้ง่ายในการชงแต่ละครั้งค่ะ ถ้าเยอะกว่านี้อาจจะทำให้คนที่ไม่ชอบกลิ่นหรือรส เอ่อ นั่นแหละค่ะ บทที่สองนะคะ หลักการและเหตุผล การแปรรูปผลิตภัณฑ์สมุนไพร คือการเปลี่ยนแปลงสถานะของสมุนไพรให้แตกต่างไปจากเดิม เพื่อประโยชน์ในการใช้งานที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น สมุนไพรมีหลายชนิด และมีสรรพคุณทางยาที่แตกต่างกัน ดังนั้นการศึกษารูป รส กลิ่นสี และชื่อสมุนไพร จึงเป็นปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญ เพื่อให้การแปรรูปผลิตภัณฑ์สมุนไพรมีคุณภาพดี ตลอดจนการเก็บรักษาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพใกล้เคียงกับผลิตภัณฑ์เดิมมากที่สุด เนื่องจากผลิตภัณฑ์บางประเภทไม่สามารถคงสภาพอยู่ได้นาน การแปรรูปจึงเข้ามามีบทบาทสำคัญมากขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีต่อการแปรรูปคงไว้ซึ่งคุณค่าและสรรพคุณที่ดีของพืชสมุนไพรค่ะ และบ้านชุมชนราชธานีอโศก เป็นหมู่บ้านที่มีการปลูกพืชผักสมุนไพรเป็นจำนวนมาก จากภูมิปัญญาได้มีการนำพืชผักสมุนไพรมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นยา ชาและของใช้ เช่น ยาสระผมสมุนไพร สบู่สมุนไพร น้ำมันนวดสมุนไพร น้ำมันหอมระเหย เป็นต้น และนอกจากนี้ผลิตภัณฑ์จากพืชผักสมุนไพรยังเป็นเอกลักษณ์ของบ้านชุมชนราชธานีอโศกด้วยค่ะ และปัญหาที่พบนะคะ พบว่าผลิตภัณฑ์นะคะมีความหลากหลายบนท้องตลาดแล้ว และการคำนวณการใช้สมุนไพรทำได้ยากนะคะ และผลิตและผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ขาดความแตกต่างที่โดดเด่น และยังมีวิธีคิดแบบดั้งเดิมและติดกรอบค่ะ และยังไม่เข้าใจลูกค้าค่ะ หรือบางทีอาจจะตั้งราคาสินค้าผิดบริหารต้นทุนได้ไม่เอ่อไม่ดีเท่าไหร่นะคะ และสุดท้ายนะคะ ขาดระบบการบริหารจัดการนะคะ สำหรับวัตถุประสงค์ของการแปรรูปสมุนไพรนะคะ หนึ่ง เพื่อรักษาคุณภาพและประโยชน์ของสมุนไพร โดยปกติแล้วคุณภาพของผลิตภัณฑ์สมุนไพรมีความผกผันกับเวลา กล่าวคือคุณภาพของผลิตภัณฑ์จะลดลงเรื่อยๆ เมื่อเวลาเพิ่มมากขึ้น การแปรรูปผลิตภัณฑ์สมุนไพรให้อยู่ในรูปที่เหมาะสม จะทำให้เกิดผลิตภัณฑ์นั้น คงสภาพอยู่ได้นาน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ผลิตที่อยู่ห่างไกลจากผู้บริโภค การแปรรูปเพื่อการเก็บรักษายิ่งมีความสำคัญมากขึ้นค่ะ สอง เพื่อเปลี่ยนลักษณะของผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมในเชิงการค้า หรือการนำไปใช้ประโยชน์ในด้านอื่นๆ สาม เพื่อเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ให้สูงขึ้นค่ะ สำหรับขั้นตอนการดำเนินงานของเรามีดังนี้นะคะ หนึ่ง คัดเลือกหัวข้อโครงการที่สนใจจะทำ สอง ศึกษาค้นคว้าจากเอกสารและแหล่งข้อมูล สาม จัดทำโครงการแปรรูปของผลิตภัณฑ์ที่จะทำ สี่ ลงมือทำ สำหรับขั้นตอนในการลงมือทำก็มีดังนี้นะคะ สี่จุดหนึ่ง จะเป็นการเก็บสมุนไพรสดนะคะ การเก็บสมุนไพรถือว่าเป็นขั้นตอนหนึ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะมีผลต่อปริมาณสารสำคัญและสรรพคุณทางยาของสมุนไพร เพื่อให้การเตรียมสมุนไพรมีความถูกต้องตามหลักวิชาการและภูมิปัญญาพื้นบ้าน ผู้แปรรูปสมุนไพรควรมีความรู้ในการเก็บสมุนไพรสดดังนี้ค่ะ หนึ่ง นะคะ อายุพืช หากไม่มีการศึกษาเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสารสำคัญและอายุพืชขณะเก็บเกี่ยว ทำให้การเก็บเกี่ยวสมุนไพรที่มีอายุโตเต็มที่ค่ะ สอง ช่วงระยะเวลาที่เก็บ ศึกษาข้อมูลเฉพาะถิ่นจากตำรา การศึกษาวิจัย หรือยึดหลักของแผนโบราณดังนี้นะคะ สำหรับพืชที่ใช้ใบหรือทั้งต้นเป็นยา เมื่อพืชโตเต็มที่แล้วสามารถเก็บได้ทั้งปี ให้เก็บใบที่โตเต็มที่โดยวิธีเด็ด ยกเว้นพืชบางชนิดที่ใช้ใบหรือยอดอ่อนค่ะ ต่อมานะคะเป็นพืชที่ใช้ดอกเป็นยา เก็บในช่วงที่ดอกเริ่มบาน บางชนิดจะเก็บในช่วงดอกตูม เช่นกานพลู สำหรับดอกที่มีน้ำมันหอมระเหยปริมาณมาก และต้องการกลิ่นหอมด้วยควรเก็บในช่วงหัวค่ำประมาณ สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา หรือเก็บในช่วงเช้ามืดขณะที่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น เพราะปริมาณน้ำมันหอมระเหยจะมากกว่าค่ะ ต่อมาเป็นพืชที่ใช้ผลเป็นยาให้เก็บผลแก่เต็มที่แต่ยังไม่สุก ยกเว้นที่กำหนดอายุเช่นผลฝรั่งดิบค่ะ ต่อมาเป็นพืชที่ใช้เปลือกต้นหรือเปลือกรากเป็นยา ให้เก็บในช่วงปลายฤดูร้อนต่อกับปลายฤดูต่อกับฤดูฝน เพราะเปลือกจะลอกออกง่าย การเลือกกิ่งที่ลอกควรเป็นกิ่งหรือแขนงย่อยที่โตเต็มที่ ไม่ลอกจากลำต้นใหญ่ เพราะอาจทำให้พืชตายได้ง่าย วิธีลอกควรลอกออกครึ่งลำต้น อย่าลอกรากลำต้น เพราะจะกระทบกระเทือนต่อระบบการลำเลียงอาหารของพืชค่ะ ต่อมาเป็นพืชที่ใช้แก่นเป็นยานะคะ มักเก็บในฤดูร้อน ควรเก็บกิ่งหรือแขนงย่อยที่โตเต็มที่ และไม่ควรโค่นลำต้นค่ะ และลำดับสุดท้ายนะคะ เป็นพืชที่ใช้รากหรือหัวเก็บช่วงที่พืชหยุดการเจริญเติบโต ใบร่วงหมด เรียกช่วงเวลานี้ว่าลงหัว ซึ่งมักเป็นช่วงต้นฤดูหนาวถึงปลายฤดูร้อน เช่น กระชาย กระทือ ข่า เป็นต้นค่ะ วิธีการดำเนินในข้อที่สองนะคะ ก็คือการล้างสมุนไพรให้สะอาด โดยเฉพาะส่วนที่ขุดจากดิน เช่นเหง้าหรือราก ต้องล้างดินออกให้หมด และผึ่งในถาดค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ เป็นการอบหรือตากแห้ง ให้ใช้อุณหภูมิ ห้าสิบ องศาเซลเซียสค่ะ วิธีการผึ่งให้แห้งนะคะ เหมาะสำหรับพืชที่มีน้ำมันหอมระเหย เช่น กระเพรา โหระพา มักใช้วิธีผูกเป็นมัดเล็กๆ แขวนที่เชือก หรือใส่กระด้ง กระจาดที่มีรูวางไว้ในที่โปร่ง ไม่โดนแดดส่องถึงโดยตรง มีลมพัดผ่านเกือบตลอดเวลา ไม่สามารถทำได้ในภาคใต้เนื่องจากความชื้นในอากาศสูง พืชแห้งช้า และขึ้นราได้ง่ายค่ะ วิธีที่สองนะคะ จะเป็นการใช้ตู้อบแสงอาทิตย์ประหยัดพลังงานนะคะ แต่มีข้อเสียคือต้องได้รับแสงแดดโดยตรง ซึ่งอาจทำลายสารสำคัญบางชนิดที่อยู่ในตัวสมุนไพรค่ะ วิธีที่สามนะคะ เป็นการใช้ตู้อบลมร้อนพลังงานไฟฟ้า แก๊ส ถ่าน ไม้ หรือแกลบ ข้อดีคืออุณหภูมิสม่ำเสมอ แต่ราคาตู้อบค่อนข้างแพงนะคะ ขั้นตอนการดำเนินงานววิธีที่สี่นะคะ เป็นการบดเป็นผง อาจใช้เครื่องมือบดได้หลายชนิด เช่น ครกหิน ครกบดยาชนิดบดด้วยมือ หรือเครื่องบดไฟฟ้าขนาดเล็ก ระดับอุตสาหกรรม หลังจากผ่านเข้าเครื่องบดแล้ว ให้นำไปผ่านแร่ง เพื่อแยกผงยาที่มีความละเอียดสม่ำเสมอ ไปดำเนินการต่อ ความละเอียดของผงยาที่ใช้ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ ใช้เป็นผงในเครื่องสำอาง ผ่านแร่งเบอร์ หกสิบ ขึ้นไป ใช้สำหรับสกัดให้บดหยาบไม่จำเป็นต้องผ่านแร่ง หากใช้เครื่องบดที่มีตะแกรงต้องใช้ตะแกรงหยาบที่สุด โดยใช้ตะแกรงขนาดไม่เกินเบอร์ ยี่สิบ ค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็เป็นการคัดบรรจุ หลังจากการอบแห้งและบดแล้วจะเป็นการคัดเลือกเศษกิ่งก้านของสมุนไพร และสิ่งเจือปนต่างๆออกจากสมุนไพร เสร็จแล้วนำมาบรรจุใส่บรรจุภัณฑ์เพื่อรอจำหน่ายต่อไปค่ะ วิธีดำเนินการขั้นสุดท้ายของเราก็คือการนำเสนอค่ะ และนี่เป็นราคาหรือว่าค่าแรงการผลิต ค่าน้ำค่าไฟ ค่าบรรจุภัณฑ์ ราคาต้นทุน ราคาขาย และก็กำไรในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ของเราในครั้งนี้นะคะ ผลการดำเนินงานของเรานะคะ เป็นไปตามเป้าหมายและจุดประสงค์ของโครงการที่ตั้งไว้ การผลิตผลิตภัณฑ์ทำให้เกิดสินค้าแปลกใหม่ไปจากเดิม และทำให้ผู้บริโภคสนใจมาก และสร้างรายได้ให้แก่สมาชิกในท้องถิ่น อีกทั้งยังใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และยังสามารถนำผลผลิตทางการเกษตรมาใช้ให้เกิดประโยชน์อีกด้วยค่ะ บทสรุปอภิปรายผลและข้อเสนอแนะของเรานะคะ พบว่าปัญหาเกี่ยวกับการแปรรูปผลิตภัณฑ์มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ปัญหาวัตถุดิบ วัตถุดิบยังไม่มีการควบคุมการปลูกพืชสมุนไพรที่ดีทำให้วัตถุดิบสมุนไพรมีคุณภาพไม่ได้ตามมาตรฐานกำหนดนะคะ หรือมีการปนเปื้อน และจะเป็นการขาดแคลนวัตถุดิบสมุนไพรในบางช่วงค่ะ และสุดท้ายนะคะ ราคาวัตถุดิบสมุนไพรไทยช่วงนี้นะคะ ปรับตัวสูงขึ้นมากนะคะ และข้อสองนะคะ ปัญหาการผลิตที่ไม่ได้มาตรฐานค่ะ ข้อสาม ปัญหาความไม่มั่นคงของตัวผลิตภัณฑ์ เนื่องจากยาสมุนไพรไทยนะคะ ผลิตจากสารธรรมชาติ ถ้าไม่ผ่านกระบวนการในการผลิตที่ดี มีความละเอียดในทุกขั้นตอน เช่น การอบสมุนไพรให้แห้ง การตรวจสอบในระหว่างกระบวนการผลิต หรือการควบคุมสภาวะในการผลิตที่ดี จะทำให้ผลิตภัณฑ์มีความเสี่ยงต่อความไม่คงตัวได้ค่ะ สี่ นะคะ ปัญหาด้านการตลาดและการขาย การที่ผลิตภัณฑ์ไม่เป็นที่รู้จักในกลุ่มผู้บริโภค และไม่เกิดการยอมรับในการใช้ค่ะ ห้า ปัญหาการขาดข้อมูลทางวิทยาศาสตร์สนับสนุนนะคะ หก ปัญหาความยากในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ยาสมุนไพรตัวใหม่ค่ะ และข้อเสนอแนะนะคะ เนื่องจากงานแปรรูปสมุนไพรนี้มุ่งเน้นที่แนวทางการเพิ่มมูลค่าในเชิงกลยุทธ์และเชิงนโยบาย ดังนั้นในการต่อยอดงานวิจัยอาจนำแนวทางการเพิ่มมูลค่าที่ได้มาประเมินความเป็นไปได้ ว่าสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงกับบริบทของอุตสาหกรรมยาจากสมุนไพรไทย มีความสมเหตุสมผลและเกิดประสิทธิผลได้อย่างยั่งยืนค่ะ และนี่เป็นรายชื่อสมาชิกในกลุ่มที่หนึ่งนะคะ และสุดท้ายก็คือเอกสารอ้างอิงที่เราได้นำมาอ้างอิงการแปรรูปผลิตภัณฑ์ในครั้งนี้ค่ะ กลุ่มที่หนึ่งขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ